PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับพบกับผมชิงชิงชิงชัยถนอมชาติกันอีกแล้ว ทุกเย็นวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ ทางช่อง PSI สาระดี หมายเลข 99 นี่กับช่วงเวลาที่จะมากระตุกต่อมความคิดด้วยสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ในรายการ อาโนเวชั่น สิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัย นี่รอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ เจอกันตรงนี้ที่นี่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทักทายในแฟนเพจ Facebook อาโนเวชั่น ของเราด้วย ตอนนี้แอดมินตั้งหน้าตั้งตาตอบคำถามคุณผู้ชมอยู่นะครับ นี่มีอะไรเจ๋งๆ นวัตกรรมไอเดียดีๆ อย่าลืมเข้ามาอวดกันด้วยนะครับ หรืออยากจะลุ้นรับรางวัลกับเรา ง่ายๆ ขึ้น status ของคุณชวนเพื่อนมาดูแล้วแฮชแท็กคุณฟูจิช่วยด้วยเข้ามา เรามีทั้งหมอน ทั้งเสื้อ ทั้งตุ๊กตารอแจกคุณผู้ชมกันอยู่เพียบเลย และสำหรับความล้ำในรายการของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าล้ำมาก คุณฟูจิจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเคสโทรศัพท์แห่งอนาคตนี่คุณผู้ชมก็เคยจะเห็นมามากมายอยู่แล้วนะครับ เคสโทรศัพท์ที่มีขายหลากหลายตามท้องตลาด บอกเลยว่าคุณไม่เคยเห็นแบบนี้แน่นอนนี่เขานำวงจรฟุ้งฟิ้งนะฮะประดับประดาให้เป็นเคสโทรศัพท์ที่สามารถเรืองแสงได้ถือไปไหนนี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเท่แน่นอนครับผมจะล้ำเฟอร์เวอร์วังขนาดไหน ไปดูในรายการกันเลย อาโนเวชั่น สิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัย